เรามาถึงเจ้าทีนะ อ่าตอนเนี้ยอยู่กับไอ้ลูกศิษย์ว่าแกว่าเล่นเล่นเล่นดังอยู่ได้ดาวไว้กันตอนอ้าว เพลงนี้โม่มีกี่ตัวได้รู้ประมาณ
ไม่ได้นับกับ
เพราะ
ไม่ได้นับ
ไม่รู้ไม่ได้โตกับเพื่อนนะเอาแล้วรูปขนาดมันอยู่ขนาดแต่เราได้ประมาณ
ประมาณหกสิบห้ากับหลุมโลกประมาณหกสิบห้ามีห้าจะบอกส้มอ่าส้มๆกันอยู่
ก็เอาเป็นว่ารูปส้มกันครับอ่า แล้ว อ่าตามความว่าเอาเอาว่า ชอบนั่งมาได้ปื้อ
ผม <coughs> เคยเห็นอ่าผมเคยเห็นในแผ่นซีดี อ่าผม มีคนซื้อแผ่นซีดีมาแล้วผมก็ก็เปิดแล่แล้วผมก็ไปแล่ซึ่งทีนี้ผมก็ชอบ ครับ
ซึ่ง เรื่องราวกันด้วยเนาะ อยากคิดอยู่เลย ก็ตามความไปเลยว่าอะไรมั่ง พอหลังจากจับเตะพอหลังจากเล่แม่ดีๆเกิดความ
ชอบแบบคือความชอบแล้วก็เคยเห็นอ่าเขาเห็นว่าผม ชอบหนังไปถึงที่นี้
อ่า
มีหนังเทพอยู่นั่งนึง
อืม
อันนี้ผมก็ ไม่รู้กันผมก็หาอยู่ว่านั่งนั้นไม่รู้นั่งไร
อ่าซึ่ง
ผมก็ไปขึ้นบนโลงถึงทีนี้ผมก็ <coughs> คือความชอบครับ
เอาเป็นว่าจบมาตั้งแต่เอียด
นะครับ
อ่า
แล้วก็ได้พบกับพี่บ้าน
อ่าตอนอายุประมาณ
อ่าประมาณห้าหกขวบ
อ่ายังยังไข่แดงอยู่เลยกับยังไข่แดงอยู่เลย
อ่าอ่า
อ่า เรามาแลกเพื่อไม่เป็นการเรียกเวลาเรามาแลกรูปเล็กครับ มึงได้รูปเล็กมาจากไหนนี่นี่รูป กี่เส้นนี่โมประมาณ
น่าจะเล่นกับมาที่พก
เลยได้มาจากก้อยรูปนี้เดี๋ยวได้นี่
จาก อาจารย์สุภาพชุมยวงเรากันทองโลกครับ
อ๋ออยู่สงขลากับรูปจากนี้แล้วแล้วนี่เขาให้มาว่าซื้อมัน
เอ่อเขาเห็นว่าผมเป็น อ่าจอบนั่ง
อ่า
เขาก็เลยให้มากับบอกว่าเขาถามเลยว่ารูปนั่งผมมีรูปอะไรมั่งผมอ่ะ มีแต่รูปล็อกกับพระเอกพระเอกนางเอกตรงสามรูป
อืม
เขาก็ให้มา
อืม ให้มานานแล้วไหมนี่มึง
ประมาณสามสี่เดือนเลยครับ
โอ้ถือว่าเป็นลูกเทวดาลูกที่ช่วยห้ามลูกนึง ต่อไป ลูกนี้คุณคุณจัง ลูกนี้ ผู้น่านจัง
ไม่รับครับตามเจ้าก็เก่าครับ
ก็ได้มาจากนั่งเลย
แต่ ตอนแรกอยู่ที่นั่งบ้านเมืองสตูลกับ
อ่าของด้านนี้นะเอาซึ่ง
อ่าแล้วก็นั่งเอ็มทอนต่อไปจึงที่นี่
ลูกเด็กก็มีคนยังไงไอ้ไม่จักเบื่อน เดี๋ยว
อืมอ่า
อาจจะมีอาจจะมีเรื่องหลบคนบ้างกับบอกก็เรียกบ้านก็เลี้ยงมาเนาะ ซึ่งเอา
ซึ่งที่นี่ ผมมีรูปรูปที่อีกรูปหนึง รูปจังจิเมืองตัง
อ่า
ซึ่งที่นี่ นั่งเอ็มบอกว่าผมชอบเปลนอาจารย์พร้อมยังเปลนนั้น
อ่าซึ่ง
ซึ่งที่นี่ ผมก็บอกว่าแลกกัน นางเอ็มก็บอกว่าได้แล้วก็แลกกันนะครับกับ
อ๋อ ถึงเอาถึงเอาลูกนี้มาเลยกันนะ
กับ
อ่าก็ได้ส่งตอนมรดกมาไล่ไล่ไล่จวงนะครับ
แล้วก็มือหน้านี่จังบ้านเมืองสตูลกับ
โอ้นี่จ้าดูนิดนึงเลย <laughs> คือเอาไอ้คือกับว่า ไอ้พวกตอนคือมานายผมเอาไปเปลี่ยนตับซึ่งเอามาได้ตับให้ซึ่งผมเห็นว่าตรงนี้ลอยไม้หน้าว่าตูนตุ๊กพวกควายว่าตุ๊กควายรุ่นว่าเปิดเรือจึงกา เรียนในลูกศิษย์มันว่างๆไปครับ อ่านี่ถือว่าเป็นลูกฤาษียังอยู่กี่ลูกนี่ลูกนี่
อืม
ยังอยู่ยังรูปเดียวรูปเดียวใช่ไหม
รูปเดียวครับ
โอเค รูปต่อไปเอายิบขึ้นมาเลยครับ
<coughs> รูปนี้แบบหน้าบดอ้วน
โอ้ เล่มันข้าวมันมากับนายนั่งตัวพ่วงแมวมันมากจริงๆยังกับเลยหน้าบดอ้วนแก
อ่า
ลูกนี่พูดนานจัง
จัง ทิวกับ
อ๋อ
เฟสจือโซ่ระยุดปากเพี้ยนครับ
อ๋อยังติ้วนะน้องติ้วน้องติ้ว อ๋อ ปั่นพื้นที่ได้ตัดรูปหน้าบดอ้วนนี่ประวัติแบบนี้
ผมผมเห็นในเฟซจังจอบซึ่งที่นี่ผมก็จอบ ก็เลยตัดเลย
อืม อืมจบแต่ว่าตัดไม่เละล้างตัวเองมั่งไว้
นายนั่งเอ็ม
รูป รูปนี้ได้กี่ปีแล้วครับ
น่าจะ
บอกเราคุณ
ไม่ถึงปีดิ
บอกไม่ถึงปีทีก็ถือว่าช่วยช่วยช่วย ถูกต้องไป
<laughs>
เดี๋ยวไอ้นี่มันตอกโตมาพื้นนี่ รูปนี้กับ หลายคนเคยเห็นในแป้งปุ้มอยู่ในแป้งปุ้มกับอยู่ในแป้งปุ้มจริงกับแต่ก่อน ซึ่งผมว่าไม่ก็ได้ใจกับไม่ก็ได้ออกโจนึงกับใกล้จ้ะ พอขายปั๊บ ลูกนี้แบบเล็กไปอยู่ดีนั่งเฮม ถึงมันปื้อได้มาอยู่กับนั่งหมูนี่
นั่งเอ็มเจ้าว่าไม่มีเบี้ยครับก็เลยใกล้ผมมา
ใกล้
แล้วก็
พวกมันใกล้โตไปจ้ามเลยเอ็มใกล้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 หมดอะไร
สองร้อยสองร้อยสองร้อย
จ้องเลือดก็มาเลยเลยกับเลือดก็มาเลยเลยซึ่งพอได้ลูกนั่งมา ความดีว่า เก็บไม่ดีคือนั่ง
เอ็ม
นั่งอะไร
ฮะ
นั่งนั่งหูหูหูเออ
อ่ะ นางงู ซี่เหรอ
ขอดหมดแล้วจ้ะ ถือว่าได้มาอยู่แป้งนั่งนั่งหมู่กันถือว่า จะอยู่ มากๆนี่ลูกนี่
ใช่เป็นนางเมืองกับเพลงนี้ไม่มีนางเมือง
โอ้ไม่มีหนังเมืองนะ จนอย่างเสียนี่กับไก่ย่ายเขานะครับ เออลูกต่อไปโอ้ตัวยามมาก
<coughs> นี่ครับ
ลูกนี้ผู้นั้นจังซุกว่าใจใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ นี่ตัดมานานแล้วมั้งนี่
เอ่อรูปลาชุดเลยครับรูปนี้
อ๋อนี่ล่าสุด มันมันมันสวยสวยสวย ตัดมาตัวเดียวเปลี่ยนในแบงค์นี่ก็ยังอยู่จำเมืองตัวนี้ตัวเดียวครับใส่ไม่ตัดแบบคูมึงนะ
ไม่เบียร์กับเอารูปนี้มาก่อน
นะครับลูกนี้ก็ กั้งมา กี่เส้นนี่ลูกนี้
ประมาณแปดสิบเซน
อ๋อแลนนั่งเลยนี่ลูกนี้
ผมรังแรนนั่งทีเดียวกับถึงทีนี้
อ๋อ
<coughs> แกน่าจะวาดรถ แล้วก็ใช้เอกลักษณ์ของแก ไป
อืมกับเล่น นั่งเดียวนะครับนั่งตะลุงดังเมืองดาบอดนะครับ มาลูกต่อไปครับ โอ้ลูกยากนะครับ ผู้นานกง
ไม่ทราบจังครับ
ไม่จับจังได้มาเลยนะในลูกนี้
อาจารย์สุภาพจุมจวง
โอ้ได้อาจารย์สุภาพมาลาว
เหมือนกันกับ
ลูกจักกับลูกยักษ์ อืมสวยงามมากสวยงามมากก็อยากได้เก็บกับเก็บกับ
อ่ะ
เก็บกับเก็บกับกันนึง
ไม่ให้ครับไม่ให้ครับ
เอา ไม่ไม่เบื่อปุ้งไปละละละ
อ่ะ
ลูกนี้ เล่กับความใจงานโตกันอีโลบุตตีมันเลยครับ ลูกนี้ก็ได้มาพร้อมจุดเดียวกันกับจุดนู้นนะ
กับ
ลูกต่อไป
<coughs> เป็นครูกับ
แปลนดังเลยครับนี่แปลนดังเลย ผู้นานก้อง
ช่างพี่เบิร์ดกับ
ออกอย่างเบิดกว่าดาราสิ้นนะ
กับ
สร้างมานานแล้วไหมลูกกูนี่
รูปนี้เป็นรูปแรกที่ผม ในแป้งก็ง่าเลย
โอ้ตั้งโอกามาเลย
กับ
อืม
อันนี้ก็ผมที่ผมได้เล่นก็ได้นกที่มาเพราะว่าผมเห็นนั่งว่าวิทย์เล่นนกที่มาผมก็อยากเล่นกับก็เลย
อยากเล่นนะครับแต่นี่ดีดีดาวนี้อยู่ด้านล่างนี่กันอยู่เจอเขาเลยครับโอ้โจบุตรเต้าเต้น ได้ว่าโจแล้วนะครับ นี่ครับพูดนานกล้องปีเบิร์ดแรงกล้องปีเดียว
กับ <laughs>
เอ็ดวนได้ดีตัดแรงนี่ นี่ประวัติไหมหรือว่ามัน
ชอบนี่
อ๋อชอบ <laughs> เอาไปว่าชอบนะครับอ่า
อยู่แปลกๆดี
ผู้ ผู้นี้ก็
ไม่เหมือนใคร
ไม่เหมือนกันนะครับ ขันเบ็ดการลูกโป่ง ทำปีนันตนาการจาก
นั่งบ้านเมืองกระตู
<laughs> พวกเพลงกับดังสั้นเลย <laughs> อ่ามาลูกต่อไปอ่ะมากูเลย
บูนี่กับ
นี่ผู้นานก้องจังเลยอันนี้
จังจิเมืองตรังครับ
อ๋อนั่งจี้นะไอ้น้องจี้ไอ้น้องจี้ นี่เล่นวิดีโอ ซึ่งการลูกโน
เล่นอาจารย์วี
แต่อาจารย์วีแต่ผมสีสั้นมาครับ
อันนี้ผมออกไปเอง
อ๋อ สีรุงเลยครับ
ที่ที่จริงมันยังไงนี่กันถูกจุกถึงทีนี้มันลุดผมไม่ได้ได้รับตี
นะครับแล้วลาเรื่องนี้หน่อยเปลี่ยนหัวอยู่กันกับไอ้ผมมันไอ้ผมตัดหัวไม่ได้ถึงเอาหัวนี่ไอ้ผม แต่ผมวันนั้นก็มาดมนั่งบ้านมันกันเร็ว จำตาเล่นก้าวจำตาเหี่ยวต้องรูปได้เลยเนี่ย <laughs> การนี้ก็จังจี้นะจังกู ได้มานานแล้วไม่กูนี่
ก็น่าจะ เป็นปีแหละ
เป็นปีแล้ว
จำไม่แก่ได้ เปียกกับ นั่งอาจารย์รูปแบบง่ายมากเหมือนกันครับ
อาจารย์รูปภาพนะครับอ่าเรียกของสงกราจะอยู่ตรงนี้
นิว
นิ้วน้องน้อย อ่านิ้วน้องน้อย ต่อไป
รูป <coughs> ปูนกับรูปปูน
ปูน นี่คุณคุณแล้ว
ต้นโตจากนั่งบ้านเมืองประตูลาวกับรูปนี้
อ๋อ <laughs> ว่าเลยว่าอยู่ดีใกล้กับผมวันก่อนว่าไปเล่นนั่งนึงผมเดี๋ยวไอ้ว่าลูกลูกไปปูนไม่ได้เชื่ออยู่เนยวะ ก็เลยมาได้มรดกตกทอดมาอยู่นี่ครับ ครับวันนั้นก็ไม่ได้จ่ายครับไม่ก็ได้จ่ายก็เลยใกล้ไปเลยวันนั้นนี่หนึ่งที่เล่นกันแล้วจ่ายลูกเพื่อนครับ ก็ดีว่าได้ได้ลูกช่วยไปกับเพราะว่าไม่ได้ก่อยได้จ่ายครับ